พระพุทธกาปาลกานิกาปิติพระองค์ข้ากตังปุญญังสมินาธโมติระปังสมินาโตโลกวิตวนุตโลปุริสาธรรมสารติยวันิพานังสารนังจามิสังฆัง อายุวัฒเจ้าขอไหวพระยาอินทยาพรหมทุกองค์ทุกตนฟังสัพพะยาวินาศสันตุสัพพะทุกขวินาศสันตุก็ดีอยู่ในภูมิสถานวัดวาอารามก็ดีอยู่ณสถานพระนางรัศมีพระนางสุรัสวดีและยังมี พระพุทธองค์จงเสด็จลงมา ขออัญเชิญทั้งร้อยแปดพระองค์จงเสด็จไทย ต่อจากนี้ก็ยังมีสุทธาวาขอให้ได้บุญได้กุศลปราศจากโพยภัยอันตรายทุกคนทุกตนสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตวะรัง อาคัจฉันตุ ปริเทวา เทวดาทั้งหลาย จงรับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าทุกเมื่อ ภาวะโตสาพระมังคล จงเจริญด้วยกิจการงานทุกสิ่งทุกประการมั่นขวัญอยู่เป็นคู่ครองโดยทำนองความขันลงมาซอยจีปีเงือกปีงูปีอดสู้บ่หูจักข้องพระพุทธเจ้าเสียปีนำนำข้างพระต้นเจ้าจีเสียยะยะทาพุทธโมนะท่านพระพุทธเจ้าแปดหมื่นสี่พัน
โอ้ยเอาให้มัน
เอาติดแล้วถือธูปห่างๆกันอย่าไปจี้กันนะ เดี๋ยวพวกเราเดี๋ยว
ระเบียบ
ความเจริญถึงพร้อมด้วยสุจตุรพิธพร และรักษาไว้ ซึ่ง ทุกสิ่ง เพื่อระงับทุกข์ และความสุข แน่ นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ในจังหวัดเขามีสวดมนต์ที่โคราชเขาสวด
ดำรงตนยุติธรรม ทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาท
นะ วันนี้ก็จะเห็นว่าตำรวจสำโรงทาบ แล้วรองผู้กำกับสารวัตรที่อยู่ด้านหลังเนี่ยคือผู้ว่าผู้บังคับบัญชามาตลอดก็คือ มีคนมีดนตรีคืนนี้ยกมือดิ <laughs> เสร็จแล้วติดเชื้อ ในกระแสเลือด
ระเบียบพัก
ครับแล้วต่อไป